สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆ จริงๆจากใจรับไว้เป็นพลังงานดีๆ มีความสุขในทุกๆวันเวลาที่เรามาส่องนะคะ เพิ่มความสุขให้ตัวเองมีภูมิต้านทาน อะไรที่เป็นไปไม่ได้เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้อง move on ให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเจอคนที่ใช่ เป็นคนรักแท้นะคะ ที่รอคุณอยู่นั่นเองนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ เมื่อวานส่งทุกคนได้ 1 คลิปเองนะคะ ต้องขออภัยด้วยภารกิจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ วันนั้น ฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้รัวๆเลยนะคะ เช้านี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูซิสามน้องหูกระต่าย3สีนะคะทำสมาธิให้นิ่งนะคะ สีส้มนะคะ สีโอรส สีชมพู แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกน้องหูกระต่ายที่1นะคะ เช้านี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิเช้านี้เขารู้สึกยังไงกับคนกองที่1นะคะ8ดาบนะคะ ความรู้สึกของ การติดอยู่กับที่เดิมๆนะคะ ปัญหาเดิมๆ ติดอยู่กับที่เดิม ปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆนะคะ เรื่องราวเดิมๆที่ยังคงที่จะ เดินทางมาเจอไม่ได้ หรือว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ หรือยังไม่อยาก ไม่พร้อมที่จะพูดคุย หรือว่าทำอะไรนะคะ เหมือนกับความรู้สึกมันยังคงเหมือนเดิมนะคะ อัศวินถ้วย ขออภัยค่ะ อัศวินเหรียญ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม นะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยุติธรรมแล้วก็เท่าเทียมกัน อัศวินเหรียญ ความรู้สึกหรือว่าเหตุการณ์มันอาจจะดูไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขายังคงมั่นคงแล้วก็รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมอะค่ะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า Temperance การปรับความเข้าใจนะคะ เขาต้องการที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจนะคะ ปรับความรู้สึกกับคุณพูดคุย แล้วก็อยากที่จะทำให้เหตุการณ์หรือว่าความสัมพันธ์ การพูดคุย การเจรจาการเจอกัน ให้มันมีความยุติธรรมและก็เท่าเทียมกันนะคะ อยากขอโอกาส ทำให้มัน ให้มีโอกาสได้เข้ามาคุยนะคะ ได้เข้ามาคุยได้ปรับความเข้าใจนั่นเอง เพราะว่าเก้าไม้เท้า เขาพร้อมที่จะ รับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ชีวิตของเขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าเขายังไม่ยอมแพ้ เขาจะ สู้ เขาจะยอมเจ็บยอมเสียใจ เพื่อให้ได้ปรับความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะมันเป็นความรู้สึกของเขายังมั่นคงเหมือนเดิม ยังอยู่ที่เดิม ทำอะไรเหมือนเดิม นิ่งๆเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น Temperance คุณกับเขาได้ทิ้งระยะห่างกันออกไปนะคะ ได้มีความไม่เข้าใจหรือว่าความทำให้เสียใจ หรือเหตุการณ์มันยังไม่สามารถ take action ได้ หรือว่าช่วงจังหวะเวลามันยังไม่สามารถที่จะเข้ามาคุยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องการ ที่จะได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณนั่นเอง แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นั้น มันไปต่อ ได้แบบเท่าเทียมกัน ถ้ามันไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนั่นเองนะคะ แต่อยากทำอะไรเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาให้มันรู้สึก ดี หรือว่าเคลียร์กันนะคะ การทิ้งระยะห่างออกไป มันทำให้ได้คิดในเรื่องของการกระทำแล้วก็คำพูดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาได้อย่างดีมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เขาก็ยังคงติดอยู่อะไรเดิมๆเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือ ยังคงรอคอยนะคะ โอกาสเท่านั้นเอง เป็นโอกาสที่จะเข้ามาถึง เป็นอะไรที่ อยากที่จะทำให้มัน มีความเข้าใจแล้วก็ยุติธรรมเท่าเทียมกันนะคะ เพราะฉะนั้น ก้าวไม้เท้ายังคงไม่ยอมแพ้นะคะ ยังคงคิดอยู่ว่า ถึงจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะ ตั้งรับก็จะเจอก็จะเผชิญหน้ากับสิ่งสิ่งนั้นให้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อัศวินเหรียญก็ นั่นแหละเขาก็ยังคง ทำอะไรเดิมๆมัน ยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่เดิมแล้วก็อยากที่จะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เช้านี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ กองที่1 เดี๋ยวเรามาดู Romance Angels นะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรผ่าน Romance Angels New Love นะคะ อยากกลับมาเป็น New Love ของคุณนั่นเองนะคะ New Love a new person has sparked your romantic feelings นะคะ อยากกลับมาเป็น New Love ของคุณนะคะ อยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันปรับความเข้าใจแล้วก็ไปต่อได้นั่นเอง Flirt นะคะ อยากที่จะโรแมนติกนะคะ หวานกับคุณ แล้วก็มีความกระหนุงกระหนิงด้วยกันตลอดเวลาเหมือนเดิมนะคะ มีความสุขด้วยกันในเรื่องของความรักนั่นเอง คนกองที่1ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปเช้าวันนี้คิดถึงทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เช้านี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนกองที่2นะ ไม่ได้มาส่งพลังเลยนะคะ เมื่อวาน คิดถึงทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิหนึ่งดาบ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ อยากเข้ามาเคลียร์ อยากเข้ามาคุยอะค่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำนะคะ คุณเป็น Queen of Cups ค่ะ คุณเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็จิตใจดีนะคะ แล้วก็ Strength หัวใจเขามีแต่คุณคนเดียว แล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เช้านี้ดูสินะคะ คนที่มีความเป็นผู้นำ คนที่มีความอีโก้นะคะ มีความพราวในตัวตนของตัวเองแค่ไหนก็ตาม เขาอยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณและอยากที่จะให้ความยุติธรรมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันไปต่อได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะ ต่างถิ่น ทางไกล ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษานะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีอำนาจหรือมี power ที่สูงกว่า หรืออาจจะมีความเป็นระดับผู้นำก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีความเป็นผู้นำอาจจะมีความ อีโก้สูง ความพราวสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจเขาคิดถึงคุณมากๆเลย ดูสิ Justice แล้วก็4ไม้เท้านะคะ Strength แล้วก็ Queen of Cups 1 ดาบ เขาอยากที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณนะคะ อยากที่จะได้หัวใจของคุณ อยากได้ตัวตนของคุณไปครอบครอง แล้วก็อยากแต่งงานกับคุณด้วย ดูสิ <laughs> 4ไม้เท้าเห็นไหมคะ อยากแต่งงานจังเลยนะคะ อยากให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตจังเลย แล้วก็ อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณ เขาจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนละคนแน่เลยนะคะ เพราะว่า Strength นะ เปลี่ยนเป็นจ้องมองตาคุณสัมผัส แล้วก็วิงวิงวับวับเวลาที่ได้คุยได้เจอกันนะคะ เพราะว่าเขามีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะ และเขาก็ไม่อยากห่างคุณไปไหน ยิ่งห่างคุณเขาก็ยิ่งคิดถึงคุณมากๆ เพราะฉะนั้นเขาคิดที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ 1 ดาบ และอยากที่จะเข้ามาเป็นที่หนึ่งในใจของคุณนะคะ พูดคุยเคลียร์ปัญหา และอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ เริ่มต้นพัฒนากันไปทางที่ดีนะคะ อยากแต่งงานกับคุณนะคะ คิดถึงคุณไปไกลถึงคู่ชีวิตนะคะกำลังมโนอยู่นะคะ ตอนนี้จินตนาการไปไกลมากๆเลยทีเดียวนะคะ คนกองที่2นะดิไพ่ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือเช้านี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขารักคุณนะคะ เขาชื่นชอบคุณมากๆ แล้วเขาก็อยากแต่งงานกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากพูดคุยชัดเจนติดต่อสื่อสาร เพราะว่าตัวตนของคุณน่ารักมาก คุณเป็นธาตุน้ำหรือว่าเขาธาตุน้ำก็ได้นะคะ Justice อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เดินหน้าแบบคู่รักแบบแต่งงานแบบยุติธรรมซื่อสัตย์ต่อการเท่าเทียมกัน ตัวตนของคุณคุณรักธรรมชาติรักทะเลนะคะ รักสัตว์ เป็นคนที่อบอุ่นกับตัวเองนะคะ แบบอุดมสมบูรณ์กับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง น่ารักเป็นคนชิลๆสบายๆอาจจะไม่ค่อยชอบแต่งตัวหรือแต่งตัวก็แบบชิลๆชิคๆนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณพร้อมแต่งงานตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ พร้อมแต่งงานแล้วก็อุดมสมบูรณ์ตัวเองอยู่แล้ว very soon นะคะ เขาอยากสื่อสารผ่าน Romance Angels very soon อยากให้มันเป็น เร็วๆนี้จังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรนะคะ ตอนนี้ clear energy แล้วก็พลังงานของคุณให้หมดไปอะไรที่ต้องการนะคะ จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว คือจิตใจของเราอะค่ะ ต้องเคลียร์มีพลังงานที่ดี มีแรงพลังงานดึงดูดที่ทำให้เราคิดดีคิดบวกมากๆ นั่นคือจะเป็นอะไรที่เข้ามาอย่างรวดเร็วมากๆ แล้วมันจะมี ต่างๆ ไม่ว่าต่างๆ เอฟเฟกต์หรือว่าอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา มันจะมีความโรแมนติก แล้วก็ความสุขที่คุณได้คิดภายในใจไว้ว่าต้องการสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาคนกองที่2นะคะ ไพ่สวยงามมากเลยหูกระต่ายสีชมพูนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้มาส่องพลังงานให้กับทุกคนในตอนเช้า คิดถึงทุกคนมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วย ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ น้องหูกระต่าย สีน้ำตาลนะคะ กับ topic ของเรา เช้านี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูซิ เมื่อวานติดภารกิจมากมายเลยนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ มาส่งแค่ตอนเช้าเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปให้ รัวๆนะคะ <laughs> คิดถึงทุกคนนะ 9 ดาบนะคะ เด็กถือถ้วย เขาเสียใจนะ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำให้คุณร้องไห้ ให้คุณเศร้านะคะ แล้วก็ ให้คุณเจ็บนะคะ เขาคิดมาก เขากังวล เขานอนไม่หลับ มีความคิดเยอะ มีความประหม่านะคะ เด็กถือถ้วย แล้วก็เด็กถือเหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ อายุมากกว่าคุณก็ได้ ถ้าอายุมากกว่าคุณ เขาก็จะเป็นคนที่ มีความเป็นเด็กนะคะขี้เล่นในการพูดการจานะคะ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ เป็นคนที่มีทักษะในการมีศิลปะในทักษะในการพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยดูดีอยู่เสมอ ถ้าอายุมากกว่าก็ยังคงขี้เล่นและแต่งตัวดีทันสมัยนะคะ คือเป็นคนที่ไม่ล้าหลังนะคะ เป็นคนที่ก้าวกระโดดต่อไปในเรื่องของอนาคต ถ้าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเท่าเทียมกันกับคุณเนี่ย เขาก็เป็นคนที่แบบ มีความ friendly ความดูดี มีเสน่ห์ แล้วก็ความที่เขาเป็นคนที่ความคิดสร้างสรรค์การติดต่อสื่อสารนะคะ ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่ทันสมัยอยู่เสมอ เขาเป็นคนวางแผน ทำอะไรมีการวางแผนนะคะ การคิดทบทวนนะคะ ก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขากำลังรอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามานะคะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณเด็กถือดาบด้วยนะคะ 2เหรียญเด็กถือดาบ เด็กถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ การรอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาถึง การรอคอยโอกาสที่จะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ แล้วก็เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เด็กถือดาบการรอคอย การคุยเขาอยากติดต่อกับคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณ 2เหรียญมันเป็นความรู้สึก infinity นะคะ พลังงานแห่งแรงดึงดูดที่รู้สึกว่ายังคงคิดถึงคุณ ยังคงรอคอยโอกาสนั้นที่จะเข้ามาถึง ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นมันจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ก็ มันต้องมีสักวันหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าก็ยังคง คิดว่ามันจะต้องมีนะคะ มันจะต้องมีอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันเรื่องของอะไรก็ตาม 2เหรียญ ทางไกลอายุต่างกัน ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ แต่มีความรู้สึกภายในจิตใจที่รู้สึกว่าลงตัวแล้วก็เข้ากันได้ดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีแรงดึงดูดหาเขา เขายังคงรู้สึกถึงคุณมากๆ แล้วก็รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาเคลียร์ ติดต่อสื่อสารเคลียร์กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ Wedding โอ้ยเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขาสื่อ ถึงไพ่ Romance Angels เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ ดูสิ นะคะ Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership นะ This situation in marriage เหตุการณ์นี้นะคะ อยากให้เหตุการณ์นี้มันพาไป แล้วก็อยากเดินหน้าต่อเข้ามาคุย และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นโอกาส หรือว่าขอโอกาสที่จะได้มาพูดคุย แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นั่นเอง แล้วก็อยากแต่งงานกับคุณนะคะ คนกองที่3นะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆในเช้าวันนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคน ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะ คิดถึงทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ารักษาสุขภาพกันด้วย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ